สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรุ ในงวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 แอดมินให้อยู่ที่ 7 กับ 8 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูด สำหรับแนวทางนะครับผมมา 85 นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม 97 แล้วก็ 98 แล้วก็ 20 ตัวกันนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 18 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 4 กับ 6 นะครับผม 4 มี 41 42 43 45 แล้วก็ 47 6 มี 62 63 65 67 และก็ 68 สำหรับตัวกันนะครับผม 05 สำหรับเบิ้ลมี 11 22 44 66 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 341 043 162 และก็ 863 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ